ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมคุณครูทวีขาวผ่องผู้ไกล่เกลี่ยประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลขใบอนุญาต 495/2566 ครับ วันนี้ผมมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ มาไกล่เกลี่ยคดีทำร้ายร่างกายนะครับมีพี่น้อง บ้านหลักเหลี่ยม ถูกทำร้ายร่างกายจากพี่น้อง บ้านนามนนะครับ ทั้งสองฝ่ายได้มานั่งเจรจาหาข้อยุติวันนี้ต้องขอบคุณคู่กรณีทั้งสองฝ่ายที่คุยกันแบบเอื้ออาทร ทั้งคู่สามารถตกลงกันได้นะครับ ได้ขอโทษขอโพยกันตามประเพณีสัญญาให้คำมั่นสัญญาว่าจะ ไม่กระทำต่อกันอีกแล้วก็ฝ่ายที่กระทำได้จ่ายค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน 2,000 บาทนะครับตกลงกันได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านร้อยตำรวจเอกอุดมศิลป์นาชัยนาคเจ้าของคดี และท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนามนนะครับพันตำรวจเอกกฤษพิวัฒน์ปรีดาพันธ์ ซึ่งท่านทั้งสองได้อำนวยการไกล่เกลี่ยให้พี่น้องเข้าสู่ยุติธรรมรากหญ้า ได้อย่างง่ายนะครับไม่เป็นคดีที่จะไปลกลงลกศาลแล้วก็ ง่ายประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องไม่ได้เสียเวลาพี่น้องครับถ้าพี่น้องพบเห็นคลิปนี้นะครับในโรงพักทั่วประเทศนะครับ จะมีการไกล่เกลี่ยอยู่2ระบบคือการไกล่เกลี่ยตามหมวด4และหมวด5การไกล่เกลี่ยหมวด4นั้นเนี่ยมีอยู่6ฐานความผิดนะครับซึ่งเขาเรียกว่าการไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวน มีความผิดฐาน ชุลมุนต่อสู้บาดเจ็บ ชุลมุนต่อสู้ถึงตาย คดีลักทรัพย์คดีทำร้ายร่างกาย บาดเจ็บสาหัส คดีประมาทบาดเจ็บตามมาตรา300อย่างนี้เป็นต้นนะครับและในขณะเดียวกันก็ยังนำความผิด ทางอาญาที่เป็นลหุโทษ7ฐานความผิดมาไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนได้เช่นเดียวกัน และความผิดที่เป็นอันยอมความได้ โทษจำคุกไม่เกิน3ปีก็นำมาไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนได้เช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งเป็นการไกล่เกลี่ยในชั้นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนประจำโรงพักนะครับ ซึ่งมีทุกแห่งทั่วประเทศไทย จะไกล่เกลี่ยได้ทางแพ่งและทางอาญาถ้าทางอาญาก็ไกล่เกลี่ยความผิดอันยอมความได้อัตราโทษไม่เกิน3ปีและความผิดลหุโทษ7ฐานความผิด และในขณะเดียวกันไกล่เกลี่ยทางแพ่งก็จะไกล่เกลี่ยพิพาทแนวเขตที่ดินไกล่เกลี่ยเรื่องมรดกนะครับแล้วก็ไกล่เกลี่ยทุนทรัพย์ตามสัญญาต่างๆหรือมูลละเมิดอะไรก็ตามที่ทุนทรัพย์ไม่เกิน 500,000 บาทก็สามารถไกล่เกลี่ยได้ หากทุนทรัพย์เกิน 500,000 บาทเราก็สามารถที่จะเดินทางไปไกล่เกลี่ยภาครัฐ ที่ยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศที่มีนะครับก็ขอให้พี่น้องได้พบคลิปนี้นะครับหากท่าน สงสัยประการใดนะครับก็สามารถไป ติดตามที่เพจทวีขาวผ่องหรือเบอร์โทรศัพท์ 081-717-8006 พี่น้องเดือดร้อนมีปัญหาเรื่องใด ไปโรงพักทั่วประเทศตามที่แนะนำหรือตามเพจที่แนะนำนะครับปัญหาทุกอย่างมักมีทางออกเสมอนะครับถนนบางเส้นที่มีทางตันก็มักมีทางออกเสมอหากพี่น้องไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะนำความยุติธรรมไปให้ท่านทุกหย่อมหญ้า ด้วยความ เต็มใจการให้บริการกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ